สวัสดีครับ
ครับผม
นายอุดมศิลป์อามาตย์สมบัติครับ
ครับผม
ซื้อเล่นซื้อโอเล่ครับ
พี่โอเล่นะครับ
ครับ ที่อยู่ บ้านเลขที่219ตำบลบ้านฝางอำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นครับ
ครับผม
พ่อพันธุ์ที่ผมถืออยู่นี่คือเจ้าบิ๊กกันครับ
บิ๊กกันนะครับผมโอ้สมซื่ออยู่ตัวละเนาะ
ครับ สายแก้วฟ้าครับ
โอ้ครับผมสายแก้วฟ้า สูงเท่าไหร่ครับนี่
สูงอยู่160ครับ
โอ้ สมพ่อผมเหลียวเบิ้งผมได้เงยหน้าเบิ้งเนาะ <laughs> มื้อนี้ก็ฟาร์มเฮาซื้อหยังครับ
ทุ่งมหาเศรษฐีควายงามครับ
ทุ่งมหาเศรษฐีฟาร์มเนาะ
ครับ
มาเล่นทางนี่แหละครับทางอำเภอกระนวนเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้มีของดีมานำเสนอครับพี่น้องเฮา เอายาวเลยครับ
เดี๋ยวยางโชว์เบิ้ง
เอายางโชว์เบิ้งลูกหล่ะ
แล้วขอยางเบิ้งแม่พันธุ์
ครับผม มื้อนี้มาผมมาฮอดฟาร์มเลยนะครับผมฟาร์ม ครับผมบิ๊กกันนะครับผม
บิ๊กกันรับ
บิ๊กกันนะครับผม
ลืมบอกครับรับผสม
อ๋อรับผสมน้ำเนาะ
ครั้งละ 1,000 บาท
ผสมโตเลยเนาะครับ
สมจริงรับประกันขนติด
ผสมจริงแต่ว่า1,000นี่ต้องเอามาผสมอยู่นี่ป่ะครับ
แม่ครับค่ารถออกเองครับ
ครับผม ครับผมค่ารถออกเองแต่ถ้าเอาไปข้างนอกก็ออกค่ารถเอาเนาะ
ครับค่ารถ
ครับผม
อยู่ใกล้ๆบ่เกิน100ดอกค่ารถ
ครับผม
เอาน้ำร้อยเดียว200ละ
ครับผม โอ้ งามใหญ่นะครับผมอัตลักษณ์พ่อพันธุ์ควายเผือกเลยนะไอ้บิ๊กกันเนี่ย สายแก้วฟ้า เอามามันถือกิน บอกครับมันมีตัวแม่ติดสัตว์ด้วยนี่ผมเหลียวเบิ้งอยู่นี่
แม่นครับมีตัวหนึ่ง
แม่นครับนี่
สาว อยู่ไหม ถือว่าแสนกว่า
<laughs> ครับผม เอามือนี้พาพ่อแม่พี่น้องเข้ามายามฟาร์มเลยนะครับผมพี่น้องเข้าแฟนเพจหลายคนมันก็บอกผมคือพ่อมาไทยฟาร์มเนี่ยมือนี้พามาแล้วครับ
ชมแม่แรกเลยครับ
ครับผม แม่นี่ออกมูลาจักหน่อยป่ะครับนี่
ครับ
โอ้
ตาแต้มแก้มจ้ำ
งามงามงามตาแต้มแก้มจ้ำเขาอัตลักษณ์ควายไทยเด้น้องเฮา
ครับ สูง145ครับ
145เนาะวัดแล้วเนาะครับ
ผสม เก้าเจริญไว้
ผสมเก้าเจริญไว้
ได้2 เดือนแล้วครับ
ครับผม โอ้สูงครับตาแต่ว่าอันนี้มันเจียกขี้ตมด้วยเนาะ
เลี้ยงแบ
<laughs> มันเจียกขี้ตมครับผม
เย็นๆครับ
ครับเรียกเย็นๆซุ่มๆนะครับผมนี่ครับผมข้ออ่อง
ครับ ตามสไตล์วิถีควายครับ
ครับผม
ต้องเย็นครับควาย
แม่นี่แม่ครับเข่าทาเข่าทาครับงามพี่น้องเฮา
ลูกซ้ายเพิ่นได้4 เดือน
4 เดือนเนาะครับ 4 เดือนนี้มาสูงแท้
ครับลูกซูโม่ ลูกซูโม่
ลูกไอ้ซูโม่
ครับ
มานี่บักลามา
ซื้อโอโม่
โอโม่ โอโม่ลูกซูโม่นะครับผมไอ้นี่ก็ตาแต้มแก้มจ้ำพุ่นพุ่นถุงเท้าเพิ่นน่ะ พุ่นข้อ อ่องนะครับผมส่งหูนะพี่น้องเฮาแต่ว่าแม่มันส่งคือส่งห่วงอยู่ครับ
ของลูกซื้อดอก
ห่วงลูกเนาะคันแม่ห่วงลูกนี่คือเลี้ยงลูกดีเด้อพี่น้องเฮาจำไว้เลย
ครับ
นะครับผมคันงัวควายมันห่วงลูกเนี่ยถือว่ามันเลี้ยงดีครับ โอ้แม่นี่แม่คอกเลยเนาะครับนี่
ครับ
แม่คอกแม่บล็อกนะครับผม
แม่บอกเลยล่ะแม่นี่ขาดีครับขาใหญ่
ครับผม ขาใหญ่เราก็เง่าเง่าอาดลาดเด้พี่น้องเฮา
โอ้ ยาวปานรถไฟ
ครับผม
ยืนงามเลยครับ
ยืมงานแมนครับผมพุ่นสง่ายกข้อขึ้นนี่บ้าเข่าทา
ปานแจ้งเอา
<laughs> เข่าทาเลยนะครับยกข้อขึ้นนี่ งามงามครับแต่ว่าบวกมูลาประมาณจักเปอร์เซ็นต์ครับ
ขา อยู่ประมาณ 25% ครับ
25% เนาะ
ครับ
พอเพิ่นมาทางใดก่อน
พอเป็นไอ้ดาวซีพีครับ
อ๋อดาวซี่พี่ปานซี่พี่ครับผม
เฮ้ยปานซีพีเร็ว
แม่ได้บันครับ
แม่สายเพชรอุดรครับ
อ๋อนี่ครับผมสายเป็นควายเกรด F3 แล้วนะครับพี่น้องเฮาถือว่าเป็นควายแม่บอกใหญ่เลย อาดแม่นี่ยังสูงกว่าแม่นั่นไปอีกครับ ตัวนี้ก็มูลาป่ะครับนี่
การติดอยู่ครับ 25% ดาวเอ้ยปานซีพี
ติดอยู่เล็กน้อยเนาะ ปานซี่พี่
ปานโซลินนั่นแหละ
ครับผมปานซี่พี่ปานสุรินทร์
สูง 147เกือบ
แม่ 147นะครับผม
ขึ้นขึ้นลงลง 148คนละ
ครับผมกับ ประมาณบวกเนาะ
ครับ
ไอ้แม่บ่ครับปานสุรินทร์
พอครับ
พอเนาะแล้วแม่ได้ครับ
สายเพชรอุดรครับ
คือกันกับตัวแม่นั่นเนาะ
แม่นครับมันตะขอเดียวกันดิ
มาได้คอกเดียวกัน
ครับ
ตัวนี้แม่แห้งสูง
เกิดพร้อมกัน เกิดพร้อมกันกับแม่ท้อง
นี่ทั้งนั้นก็ตัวนั่นไปอีกครับ
แม่พ้อยเกิดพร้อมกันกับแม่ท้อง
ครับผม
อันครับลูกสาวเพิ่น
นี่บ่นอนอยู่เนี่ย
แม่น ครับ
คือส่งสบายใจชิวๆเฉบๆแท้เดี๋ยวลุกขึ้นเด้อบัดนั้น <laughs> เดี๋ยวยางอ้อมเบิ่งจักหน่อยครับหมุนได้บ่ หรือตรงให้ผมอ้อม
ย่างหนาครับตัวนี้
โอ้ยยางหนาเลยครับผมอีหยังในท้องครับนั่นน่ะ
เป็นของ เสียนั้นนาคาครับ
เสียนั่นหน้าคา
พอควายสูงร้อย ประมาณ165ครับพอควายตัวนั้น
โอ้สูง165โอ้
ขอแบ่งขึ้นมา
ครับผม ได้เงยหน้าเบิ่งพุ่นแล้ว
6 เดือนล่ะ ครับท้อง6 เดือนล่ะ
โอ้มามุมนี้หังคักครับแจ๋วเลย
เบื้องหลังนี่ครับ
มุมนี้แจ๋วเลยครับ
หลังนี่ย่างหนา
ครับผม โอ้ยพี่น้องเฮานี่เป็นควายแม่บอกเกียรติ F3 เลยนะครับ เพราะว่าแม่ก็สายใหญ่พ่อก็สายใหญ่ครับ พุ่นท้ายเต็มเลย
เชื่องครับเชื่องกินง่ายอ้วนอ้วนไหม
ครับผม เต็มเลยนะครับผม
ตื่นกล้อง
เตือนกล่องมันถือกินผู้เบาผมว่า <laughs> มื้อนี้ไปตลาดนัดก็ว่าเขาคิ้วบานดารา
ตื่นคนรอ ตื่นคนรอ
<laughs> ในห้อยแหม <laughs> ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ใหม่นะครับสำหรับการทำคลิปของผมช่องนี้เด้อพี่น้องเฮา ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีครับ แล้วมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นฟาร์มแรกที่ผมเข้ามาเด้ เป็นฟาร์มแรกเลยนะครับผมที่มีควายหลายตัวขนาดนี้ งามนะครับผมแม่นี่ถือว่าใหญ่เลยนะครับผม สุดยอดมากๆเบื้องหลังอีกจักบาทนะครับพุ่น
ทั้งหลังมาครับ เบิ่งทางกระดานหลังมันหลด
เตือนนะครับผมเตือนแต่ว่ามันหูอยู่เด้พี่น้อง เขาท่าเขาท่าเขาท่า
หูอยู่กับผม
ครับ
มาลงมา
อ๋
ไม่ค่อย
อย่างอ้อมมันสิได้เบิ่งคักดีนะครับ งามครับผมพี่น้องเฮากระบวกผสมมูลาประมาณ25เนาะครับ
ครับ
25% คือกัน พ่อ
พอนมไหลนี่ละ
ครับผม
พอให้นมไหล
เพราะว่ามูลามันเป็นควายนมเนาะครับ
แม่นครับพอให้เลี้ยงลูกงาม
ครับผมควายนมควายเลี้ยงลูกดีเลี้ยงลูกงามครับผม
ลูกของสั่งไง เพิ่มอัตลักษณ์เอา
ครับผมครับผมแม่นี่ทางไหนครับนี่
แม่นี่ เพิ่นว่าไอ้ เป็นลูกไอ้เด่นพี่บูลครับ
เด่นไพ่บุญ
เด่นพี่บูล
เด่นพิบูลครับผม
แต่ว่าก็เอาน้ำเพิ่นมาเนาะ
ครับผม
ที่ว่าไหน
อ๋อมันบ่ได้อยู่นี่
ครับ
ครับผมเอาน้ำเพิ่นมา
ครับผสมเก้าเจริญไว้
ผสมเก้าเจริญเนาะในท้องครับ
สูง146
146บวกนะครับพี่น้องเฮา
ครับ
แม่นี่ก็งามคือกันครับ เป็นควายแม่บอกคือกันนะครับผม นี่เราถือว่าเป็นฟาร์มควายตัวอย่างเลยนะครับสำหรับ ผู้เลี้ยงควายนะครับไปสักระดับหนึ่งมือหนึ่งเฮาก็สิได้แบบซี่ละ นะครับ นี่คือควายระดับควายใหญ่ควาย F3 นะที่พี่น้องถามผม กัน F1 กับควายไทยบ้านผสมนะครับ F2 ก็ได้เป็นลูก F1 นะครับผมนี่คือ F3 แล้วลูกออกมาได้ก็เป็นควายใหญ่ครับ ต่อให้ไปใส่พอหน่อยก็เป็นควายใหญ่ครับลูกออกมาเพราะว่าแม่ใหญ่แล้ว
ลูกเพิ่นออกสีดอนดิ
ครับผมไอ้ตัวนอนใน
ลูกแก้วฟ้า
ครับผม
ใช่ล่ะ
นั่นนะ
ลูกแก้วฟ้า น้องนตา
<laughs> ครับผม น้องนวลตาอันนี้น้องยังไงครับนี่
สายท้องครับ
สอยท่อง ลูกไอ้แม่นวลตาลูกชื่อว่าน้องนวลตาเนาะ
ครับ
โอ้งามงามครับเดี๋ยวผมเบิ่งไทยก่อนครับ
ใส่เก่าจะเลื่อนไว้
ผมเอ้ยพ่วงนมเนี่ย นี่เราเลี้ยงลูกดีครับ หุ่นนะตึงขนาดครับ เขาอัตลักษณ์เลย
ครับ ลูกสาวเพิ่นก็ได้4 เดือนนี่แหละ
ครับผม
ในท้องก็อยู่3 เดือน ผมติดไว้ครับผมติดง่าย
ครับผมติดง่ายเนาะ
ทีเดียวจบ
ครับผม เพิ่นได้ลูกจักโตแล้วครับเนี่ย
ตัวสองขาครับ
โอ้โตสองข้าในท้องนี่เนาะอันนั้นลูกแรกเลย
ครับ ครับ
ป้าด
เป็นจะเป็นสายเขาอีกหน่อยหนึง แต่อายุบ่หลายจะเป็นสายเขา
ครับ ควายลูกแรกตัวใหญ่ปาน ว่าเป็น ลูกสองลูกสามแล้วแม่
ครับ แบ่งผลไม้กัน
ครับผมมาเดี๋ยวเบิ่งเงยข้อกันครับน้องเฮาควายเพิ่นนี่พุ่นอัตลักษณ์ข้อสองอ่อง ถุงเท้ากำไลด้านหลังนะครับ เป็นควายสายเขาจักหน่อยนะครับผมแต่ว่าเป็นควายใหญ่แท้แล้วล่ะครับ จังซี่คืออยู่บัดนี่
เนาะ
โอ้อันนี้6 เดือนแล้วเด้พี่น้องเฮา
แม่เพชรครับ
แม่เพชร
ลูกสาวเพชรอุดรครับ
ลูกสาวเพชรอุดร
ครับในท้องเบิ้มพันล้าน5
ครับ
เดือนครับ
ครับผม เบิ่งได้แม่เนี่ยมันหยดแล้วเด้นี่ครับ
แต่ไม่ได้เปิดด้วยครับโชว์
หยดแล้ว ครับผมโชว์ซื่อนะครับ เตะทายมานี่ยังบ่ทันได้เปิดจักโตเด้พี่น้องเฮาต้องดีขึ้นครับผมแต่ว่า
กับว่าเนี่ยกันเว้าดีเว้าม่วน
ครับผม เว้าดีเว้าม่วนคุยกันถือข้อกะ
ครับเอาซื่อๆก็ได้
ว่าเนี่ยครับผม
กันฮักอีหลีวะ
ครับผม คุยกันถือข้อ จกให้กันเลยก็ได้นะครับ
ครับ
แต่ว่ามันส่งเตือนผมอยู่จักหน่อยนะพี่น้องเฮาตัวนี้มันอาจจะท้องอยู่มันหงุดหงิดก็บอกว่าถือกครับ
ตัวนี้ย่างหนาครับแต่ว่าค่อยสูงดอกสูง136
ครับผม เข้าได้บ่
ได้หนาเงา
ครับผมป๊าดคุณครับผม
สูง136
โอ้136ครับแต่ว่าในท้องนี่เบิ่มพันล้านนี่โอ้ท้องนี่ หยดลงแล้วนะพี่น้องเฮา
ครับแต่นมดีแม่นี่นมดีครับ
ครับผม เพิ่นมีตัวอย่างลูกเพิ่นจักตัวป่ะครับนี่
นั่นครับตัวอย่างลูกเจ้าขุนทอง
ใช่ครับอ๋อนั่นน่ะ
พอ บ้านๆครับ
ครับผม โอ้ขนาดพ่อบ้านเด้นั่น
ครับ
โอ้ย ตกใจ ครับผมกับแม่เอาออกจากงุดหงิดจักหน้อยนะครับพี่น้องเฮาตัวนี้มันท้องได้5 เดือนแล้วนะครับ งุดหงิดเดี๋ยวเบิ่งทางไทย ตัวนี้เลี้ยงลูกดีครับพี่น้องกันมันส่ง ห่วงลูกเนี่ยจักหน้อยน่ะมันเลี้ยงลูกดีนะครับ เอาเบิ่งสวดมันง่ายๆ ตามที่เคยเลี้ยงงัวดอกอันนี้ควายมันก็คงสิบ่ต่างกันตัวเนาะแม่นบ่ครับ
ครับ
อ๋อนั่นลูกตัวนั้นเนาะนั่น
ครับ ครับนี่นวล
ผม
ลูกเกียวฟ้าน้อง
ลูกแก้วฟ้า
ตาน้องมนตา
อ๋อตัวนี้เป็นแม่บอกใหญ่เลยนะครับผมมัน
อันนี้สายหนา
สายครับสายหนาสายเต็มเลยนะตัวนี้
เขาแท็กเตอร์
ครับ นี่เป็นลูกแม่ไอ้ นั่นนะครับลูกแม่เพชรนะครับน้องเฮาเอาเขาถือคอกบ่ล่ะ
บ่ คือของสาวเพิ่น
โอ้คอกผู้สาวเพิ่น
มักสาวเฒ่า
นี่ขนาดพอบ้านๆเด้ครับพี่น้องเฮา นี่ล่ะคือว่าคันเป็นว่าแม่มันเป็นแม่ใหญ่แล้วไปใส่พอบ้านลูกก็ยังใหญ่ครับเพราะว่ามันเป็นควายใหญ่แล้วแต่ว่าถ้าแม่น้อยใส่พอใหญ่นี่ก็ต้องรุ่นต่อไปครับ
นี่เขาเอิ้นหางแง่
ครับผมแต่ว่าถ้าแม่ใหญ่แล้วใส่พอ
หางจีเกียมผู
เบาๆก็ยังได้ครับผม
หางจีเกียมผู
โอ้ท่านได้ห้อยอ้วยเพิ่นมายามแล้วเนาะอันนี้
ครับ เดี๋ยวเพิ่นกลับมาเอาเดี๋ยวของมาส่งให้อยู่3 ตัว
ครับผม ครับผม ตัวนี้เฮาคุยกันไปครับตัวนี้
อันนี้ บอกครับนี่แม่แสงดาวครับ
อ๋อแม่แสงดาว โอ้ยตัวนี้ยังตันคือกันครับ
อันนี้แฟนเจ้าบิ๊ก
แฟนนี่เลยเนาะเอาก็คือผู้สาวหลายแท้
ครับ เพราะว่าเราเพิ่งมาไอ้อยู่น้ำ
โอ้ โอ้
อันตัวอื่นน่ะมันติดท้องมาน้ำ
<laughs> ครับผม
แต่ว่าตัวนี้มาคลอดแล้วผมก็ผสมจริงกับเจ้าบิ๊ก
อ๋อครับ
แต่ว่าน้องลูกเพิ่นโตล่าสุดเป็นลูกของไอ้กล้วยน้องบัว
ครับผม
ลูกสาวเพิ่น
อ๋อนี่ลูกสาวนี่
น้องวันใหม่
ครับผมไอ้ตัวโตน้อยนี่เนาะ
ครับน้องวันใหม่ลูกกล้วยเด้
ครับผม
กล้วยน้องบัวมีหลอดมีใบมัด
เออตัวนี้ส่งคือครับพี่น้องเฮาส่งง่ายอยู่นี่ นี่ครับนี่ง่ายครับ
หู ครับ
อารมณ์ดีแม่นี่
ครับหลังหนาของใหญ่ลึก
ครับผม พุ่นล่ะท้องเพิ่นน่ะ ถุงเท้ากำไลมาหมดพุ่นหน้าหลังครับผมกำไลหน้าหลัง
ท้องเจ้าบิ๊กบ่ทันโดนดอก
ครับผมท้องเจ้าบีว่าท่านดน กำไลหลังนะครับผม
เกือบ 2 เดือนนี่ละ
โอ้แม่นี่ ถือเป็นแม่ให้ไล่นะครับผม แม่ให้ไล่เลยนะครับเพราะว่างามแห้งครับ สูงซ้ำแม่นั่นบ่ครับ
สูงซ้ำแม่เพชรครับ
อ๋อสูงซ้ำแม่เพชรเลย
136
136
แต่ว่าแบบนั้นหนา
ครับ เบิ้งข้ออ่องเพิ่นเบิ้งตาแต้มพุ่น ตาแต้มแก้มจ้ำเอาตำราอัตลักษณ์ควายไทยครับ นี่แก้มจ้ำ หุ่นข้ออ่อง กำไลหนานะครับผมโอ้งามงามงามครับนี่ผมถือให้เป็นให้ไล่คอกเลยนะครับแม่นี่ งาม
แม่แสงดาว
โอ้ยถ่ายเต็มนะครับผม
สายอีสานครับ
ครับผม
บ่อ้างอิงเพิ่นดอกยันเพิ่นว่าบ่สู้ยันเพิ่นพอเพิ่นอยากอาย
ครับ ครับผม
สายอีสานบ้านเฮานี่ล่ะแต่มันงาม
ครับ หุ่นล่ะพี่น้องเฮาเต็มเต็มเลยอ้อม โอ้ยถุงเท้าแหม่กำไลแหม่งาม
ช่วงสุดท้ายนะครับ ก็ฝากถึงพี่น้องแฟนคลับของไอ้ค้นชีวิตนะครับฝากติดตามฟาร์มน้อยๆครับ
ครับผม
ทุ่งมหาเศรษฐีของอำเภอกระนวนครับ ทีมงานน้องไซ
ครับผม
ร่วมกันสร้างสรรค์ครับหุ้นส่วนกัน3 คน
ผมว่าอยู่ควายคือรอแท้ตัวนี้ไปแท้เจ้าของฟาร์มมีแต่คนรูปรอครับ
<laughs> ก็คัดสรรสิ่งดีๆนะครับมาให้กันชมเบิ่ง
ครับผม ครับผม
ค่อยๆพัฒนากันไป
ครับผม ก็ถือว่าเป็นฟาร์มควายตัวอย่าง เป็นฟาร์มคอกตัวอย่างได้นะครับ เพราะว่าแต่ละตัวนี่ถือว่าเป็นควายใหญ่ เฮาฝากพ่อแม่พี่น้องเฮาอยากมาศึกษาดูงานครับ มาได้ยังไงครับ
ก็อยู่ บ้านหนองแมงคูนะครับตำบลบ้านฝาง
ครับผม ครับผม
ก็ เอิ้นว่า ฟาร์มงัวนมเก่าครับแต่ว่าเปลี่ยนมาเป็นเลี้ยงควาย
ครับ
ตามชื่อโอเล่ครับ
ครับผม
เบอร์โทรก็061 970 2013ครับ
ครับผม
โทรมาก่อนก็ได้ครับ
ครับผม
แต่ผมก็อยู่แหละประจำผมก็อยู่
ครับผม ครับผม
น้องควาย
ครับ เอาฝากพี่น้องเฮาผู้อยากเลี้ยงควายมีหยังสิแนะนำบ่ครับ
พี่น้องเลี้ยงควายก็หาเบิ่งตัวดีๆเด้อครับอย่าให้เพิ่นตัวไอ้ซื้อขายกันราคาสูงหลาย
ครับผม
หาเอาตัวบ่บาดเจ็บตัวบ่หมัน
ครับผม
ตัวเป็นโรคเป็นภัยเข้ามาครับให้มันสมราคามันก็พอเลี้ยงหมดทุกสายแหละครับ
ครับผม ครับผม
ตัวน้อยตัวใหญ่ก็ของเฮาดีหมดแหละครับคอยพัฒนาเอา
ครับผม ครับผม
มีหยังก็เลี้ยงไป
ครับผม
ทุ่งมหาเศรษฐีฟาร์ม ท่านมาแล้วกลับไปท่านจะกลายเป็นเศรษฐี
ด้วย
ด้วยเจ้าบิ๊กกัน
โอเค ฝากผลงานไว้ด้วย